ทีมชาติไทยยืนยันได้สามแข้งจากยุโรปมาล่าทองซีเกมพร้อมเตรียมจะเจรจาดึงแข้งชลบุรีอีกครั้งด้านเวียดนามชาบูโค้ชซิโก้พาฮองอันสถานเอเชียอย่างสนุกนัดต่อไปพร้อมบวกแชมป์เคลีกแล้วสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องพนุวัฒน์นะครับในคลิปนี้มาพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟุตบอลซีเกมรวมไปถึงเรื่องราวของโค้ชซิโก้กับทีมฮองอัญญาลายในการลุยศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกมาฝากกันนะครับแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องราวของโค้ชซิโก้และทีมฮองอัญญาลายนะครับเราไปพูดถึงความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟุตบอลซีเกมกันหน่อยต้องบอกว่าชุดนี้อย่างที่ทราบนะครับเป็นมาโน่โพกิ้งมารับหน้าที่คุมทีมโดยจะเริ่มแข่งขันระหว่างวันที่เจ็ดถึงยี่สิบสองพฤษภาคมนะครับกับเป้าหมายคือการไปคว้าเหรียญทองให้ได้นะครับล่าสุดเนี่ยมีการแถลงความพร้อมของทีมชาติไทยชุดล่าเหรียญทองซีเกมมาฝากกันนะครับเพราะวันนี้เป็นทางฝั่งมาดามแป้งผู้จัดการทีมชาติไทยและโค้ชมาโน่โพกิ้งนะครับได้ไปแถลงความพร้อมให้แฟนฟุตบอลได้ทราบว่าตอนนี้ทีมชาติไทยชุดซีเกมเป็นยังไงบ้างมีความพร้อมถึงไหนแล้วนะครับโดยเรื่องที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการเรียกตัวผู้เล่นมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับออกมายืนยันเลยว่าซีเกมที่เวียดนามหนนี้ทัพช้างศึกจะมีสามนักเตะจากยุโรปมาช่วยทีมแน่นอนแล้วนะครับก็จะมีเบนจามินเดวิดมิดฟิลด์ตัวรุกโจนาธานเข็มดีในตำแหน่งกองหลังและอีกหนึ่งคนก็คือชยาพิพัฒน์สุพรรณเภสัชอันนี้เป็นตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับถือว่าเป็นสามคนที่น่าสนใจซึ่งทั้งสามคนก็ได้รับโอกาสลงเล่นจากทีมยุโรปมาค่อนข้างบ่อยนะครับนอกจากนี้เนี่ยกำลังรอคำตอบจากต้นสกัดอีกก็คืออาชิตพลคิรุลมนะครับอันนี้จากลีกเยอรมันในตำแหน่งศูนย์หน้าก็ต้องรอ confirm อีกทีแต่มาดามแป้งยืนยันว่าน่าเสียดายที่จะไม่ได้ตัวชันณรงค์พรหมศรีแก้ว จากอุนโนนอาดาเบ้มานะครับเพราะว่าน้องหนึ่งเนี่ยเจอการบาดเจ็บเล่นงานและไม่สามารถมาช่วยทีมชาติไทยชุดซีเกมได้อันนี้ก็เป็นนักเตะที่มาจากยุโรปถือว่าน่าสนใจนะครับก็เป็นตำแหน่งตัวรุกกองกลางแล้วก็กองหลังนะครับก็น่าจะมาเป็นแกนให้กับทีมชาติไทยชุดซีเกมได้เป็นอย่างดีนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็มีการ confirm มาแล้วนะครับว่านักเตะตัวหลักๆของ ยู ยี่สิบสาม ก็พร้อมไปลุยซีเกมก็จะมีเมธีสารคำจักริดพลพลทิติทุมพร เอกนิษฐ์ปัญญานี่จากเชียงใหม่ยูไนเต็ด confirm ว่ามาช่วยแน่นอนนะครับและอิรฟานดอเลาะตำแหน่งกองกลางบุรีรัมย์ก็ปล่อยมาให้กับทางฝั่งของทีมชาติไทยชุดซีเกมนะครับแล้วก็จะมีนักเตะจาก บี จี ปทุมแล้วก็เมืองทองยูไนเต็ดถือว่าทีมชาติไทยชุดซีเกมความพร้อมล่าสุดก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับนอกจากนี้มาดามแป้งยังได้ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของชลบุรี เอฟ ซี ที่ยืนยันว่าจะไม่ปล่อยตัวผู้เล่นมาร่วมทัพซีเกมนะครับมาดามแป้งก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการหารือกับคุณอนบสิงโตทองรองประธานสโมสรและคุณวิทยาคุณปื้มประธานสโมสรชลบุรีอีกครั้งยืนยันว่ายังมีโอกาสที่จะได้ผู้เล่นจากชลบุรี เอฟ ซี มาร่วมทัพซึ่งผู้เล่นชลบุรี เอฟ ซี ก็จะมีที่อยู่ในข่ายนะครับก็คือฉัตรมงคลเรือนธนโรจน์บุคคลีเหลี่ยมดีทรงชัยทองฉ่ำกฤษดากาแมนอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมาดามแป้งเขาบอกว่านักเตะชลบุรีก็ยังคงมีโอกาสที่จะมา ช่วยทีมชาติไทยในซีเกมนะครับเดี๋ยวอยู่ที่การพูดคุยกันอีกหนึ่งครั้งอันนี้อัปเดตล่าสุดนะครับส่วนในเรื่องของโควต้าอายุเกินเนี่ยตอนนี้เหลือพิจารณาอยู่หกคนอยู่ที่มาโน่โพกิ้งจะเลือกใครนะครับก็จะมีกวินในตำแหน่งประตูจากท่าเรือพี่ตังสารัตจาก บี จี พิธิวัฒน์จากเชียงรายวรชิตจาก บี จี วิรเทพจากเมืองทองและก็สุพรรณจากแบงคอกตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่มาโน่กำลังจะตัดสินใจว่าใครจะเป็นสามคนในโควต้าอายุเกินนะครับจากนั้นมาดามแป้งนะครับได้เปิดเผยถึงไทม์ไลน์ของทีมชาติไทยชุดซีเกมว่าจะมีการฝึกซ้อมยังไงบ้างพร้อมกับมาโน่โพกิ้งก็มาตอบคำถามเหมือนกันนะครับมาโน่บอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยเดี๋ยวจะมีการรายงานตัวฝึกซ้อมในชุดแรกวันที่หนึ่งพฤษภาคมโดยจะไปฝึกซ้อมที่สนามยามาโอกะของ บี จี และเก็บตัวที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์ย่านหลักสี่นะครับจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นนักเตะชุดแรกที่ไม่ได้ติดภารกิจกับสโมสรก็จะเดินทางไปที่ฮานอยในวันที่สี่พฤษภาคมนะครับส่วนชุดที่สองเนี่ยจะเดินทางไปฮานอยก็คือในวันที่ห้าพฤษภาคมก็คือเสร็จสิ้นโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกหมดแล้วนะครับขณะที่มาโน่โพกิ้งก็ยืนยันเลยว่านี่ก็จะเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดซีเกมแน่นอนส่วนภารกิจที่อาจจะคาบเกี่ยวกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ล่าสุดก็มีการยืนยันนะครับว่ามาโน่โพกิ้งเนี่ยพอจบซีเกมปุ๊บก็จะมาคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่อุ่นเครื่องสามนัดนะครับก็จะมีวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด และ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ผมสรุปและนำมาฝากกันนะครับขณะที่โปรแกรมทีมชาติไทยชุดซีเกมกันหน่อยเจ็ดพฤษภาคมเกมแรกเจอมาเลเซียเก้าพฤษภาคมเกมที่สองเจอสิงคโปร์นะครับสิบสี่พฤษภาคมเจอกัมพูชาและสิบหกพฤษภาคมเจอสปป.ลาวสิบเก้าพฤษภาคมรอบรองแล้วก็ยี่สิบสองพฤษภาคมรอบชิงชนะเลิศก็ติดตามกันเดี๋ยวในส่วนของ การประกาศรายชื่อเดี๋ยวจะมีการประกาศในเร็วๆนี้แฟนบอลชาวไทยก็รอติดตามแล้วกันนะครับก็ถือว่าการทำงานนี่ทั้งชุด ยู ยี่สิบสาม และชุดใหญ่ก็มีการประชุม ในการเตรียมทีมอยู่ตลอดนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดซีเกมที่ Channel ต้องซุยนำมาฝากกันครับจากนั้นขยับไปพูดถึงเรื่องราวของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกับการคุมทีมฮองอัญญาลายในการสู้ศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกันหน่อยนะครับล่าสุดผมได้นั่งดูด้วยนะในเกมที่ฮองอันลงเล่นฟุตบอลเอเชียนัดที่สองด้วยการเจอกับซิดนีย์ทีมแกร่งจากออสเตรเลียนะครับซึ่งเกมนี้สกอร์จบลงด้วยหนึ่งต่อหนึ่งลูกทีมของโค้ชซิโก้นำก่อนหนึ่งต่อศูนย์แต่ก็ไม่สามารถรักษาสกอร์ไว้ได้นะครับมาเจอทีเด็ดของซิดนีย์ เอฟ ซี ทำให้จบเกมนี้เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งฮองอัญญาลายก็ประเดิมเก็บแต้มแรกในฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกได้เป็นที่เรียบร้อยในปีนี้นะครับหลังจากเกมแรกเนี่ยแพ้มารินอสแต่สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับที่ฮองอัญญาลายสู้กับทีมระดับเอเชียได้อย่างสนุกสูสีเนี่ยทั้งเกมกับมารินอสเกมกับซิดนีย์เนี่ยต้องยอมแล้วว่าโค้ชซิโก้มีผลจริงๆนะครับ ผมดูโค้ชซิโก้คุมทีมเนี่ยเขาวางวิธีการมาให้นักเตะฮองอันสู้กับระดับเอเชียสนุกมากนักเตะวิ่งเข้าสู้และอย่างโค้ชซิโก้อ่ะยืนคุมทีมข้างสนามแบบคอยกระตุ้นนักเตะเวียดนามนักเตะฮองอันอยู่ตลอดนะครับและอย่างผมจะบอกว่าโค้ชซิโก้เนี่ยเขาเท่มากนะคุณผู้ชมคิดเห็นเหมือนผมไหมเขาใส่สูทคุมทีมอ่ะมาดเขาเท่จริงนะและคือพอเวลานักเตะฮองอัญญาลายมองมาที่โค้ชซิโก้เนี่ยโค้ชซิโก้เขาส่งกำลังใจให้ตลอดและนักเตะคนนั้นน่ะก็เหมือนมีพลังฮึดแล้วก็ต่อสู้อ่ะเออผมโค้ชซิโก้เขาเป็นโค้ชที่จิตวิทยาดีอันนี้ยอมรับเลยนะครับและการที่พาฮองอันสู้ได้สนุกในฟุตบอลระดับ เอ เอฟ ซี Champions League ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดานะครับผมว่าด้วยการที่โค้ชซิโก้เขามีประสบการณ์ตอนคุมทีมชาติไทยสู้ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียว่าระดับเอเชียเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆนะครับโค้ชซิโก้ก็เอามาปรับใช้กับฮองอันและตั้งแต่ฮองอันยาลายหลายๆคนก็ต้องบอกว่าเขาให้ใจโค้ชซิโก้ไงเขาก็พร้อมวิ่งให้โค้ชซิโก้เต็มที่อ่ะก็เลยเป็นที่มาที่ที่สามารถสู้กับทีมระดับเอเชียได้สนุกและอีกอย่างเนี่ยผมว่าจริงๆอ่ะเขาก็เล่นดีนะฮองอันอ่ะแต่ผมว่านักเตะเวียดนามอ่ะเขาไม่สามารถยืนระยะได้ตลอดเก้าสิบนาทีอ่ะเขาจะเล่นดีเป็นพักๆและมีช่วงหนึ่ง drop ก็มักจะโดนยิงประตูเลยอ่ะถ้าใครสังเกตนะครับแต่โดยรวมแล้วโค้ชซิโก้เนี่ยตอนนี้นะครับโอ้โหแฟนบอลเวียดนามทั้งประเทศนะครับรวมไปถึงแฟนบอลฮองอัญญาลายเนี่ยต่างเชิดชูและชาบูโค้ชซิโก้สุดๆต้องยอมแล้วว่าฮองอัญญาลายเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่โหดมากนะครับเจอทั้งมารินอสซิดนีย์เดี๋ยวไปเจอชุนบุกฮุนไดมอเตอร์อีกซึ่งเป็นทีมระดับท็อปของเอเชียทั้งนั้นแต่ณตอนเนี้ยฮองอันมาเจอตอนแรกคาดว่าจะโดนสามลูกสี่ลูกใช่ไหมไปไปมาๆเนี่ยแพ้คือแพ้ไม่ขาดและสู้ได้ดีจนได้หนึ่งแต้มในเกมล่าสุดด้วยนะครับแฟนบอลเวียดนามต่างชื่นชมว่าโอ้โหโค้ชซิโก้เข้ามายกระดับฟุตบอลเวียดนามเข้ามายกระดับฟุตบอลวีลีกเข้ามายกระดับฮองอัน และทำให้นักเตะฮองอัญญาลายนักเตะเวียดนามเนี่ยมีใจสู้สุดๆในการเจอกับทีมระดับเอเชียนะครับคือตอนนี้โค้ชซิโก้ผมบอกเลยว่าแฟนบอลเวียดนามตั้งเป้าว่าอยู่เวียดนามยาวๆให้พัฒนาฟุตบอลเวียดนามเลยแฟนบอลเวียดนามไม่ให้กลับไทยเลยสำหรับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับนอกจากนี้ครับโค้ชซิโก้ยังเปิดเผยเขาบอกว่าในฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League เนี่ยเป็นการแข่งขันระดับเอเชียผู้คนจำนวนมากให้ความสนใจแน่นอนเขาจะพาฮองอัญญาลายประสบความสำเร็จและมีผลงานที่ดีให้ได้และเขาจะพยายามดึงศักยภาพผู้เล่นของฮองอัญญาลายออกมาให้ได้ดีที่สุดนั่นเป็นโอกาสสำคัญถ้าเกิดนักเตะฮองอันโชว์ผลงานได้ดี และก็แสดงความสามารถที่แจ๋วๆออกมาได้เนี่ยมันก็จะเพิ่มโอกาสให้กับนักเตะของฮองอัญญาลายนักเตะเวียดนามในการไปค้าแข้งต่างประเทศโอ้โหพอโค้ชซิโก้พูดแบบนี้หลังจบเกมนะครับแฟนบอลเวียดนามเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าชมโค้ชซิโก้เต็มที่เลยครับคุณไปดูโซเชียลดิใน Facebook ส่วนตัวของโค้ชซิโก้อะคอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามเป็นพันครับผมสุดๆครับตอนนี้สำหรับโค้ชซิโก้ในการคุมทีมฮองอัญญาลายนะและอย่างนะครับตอนนี้แฟนบอลเวียดนามเนี่ยเขาบอกมาเลยนะครับว่าไม่กลัวชุนบุกพร้อมใส่ชุนบุกเพราะตอนนี้ เหลือเวียดนามสโมสรฮองอันทีมเดียวที่ยังไม่ได้ชนะทีมจากเคลีกเพราะไทยลีกของเรา บี จี ชนะไปแล้วชนะชุนนำดากอนสิงคโปร์ก็ชนะแดกูไปแล้วมาเลเซีย ก็ชนะ ไปแล้วเหมือนกันยะโฮชนะอุนซานฮุนไดเหลือเวียดนามเขาบอกว่าพร้อมเจอชนบุกแล้วเดี๋ยวรอดูกันว่าวันนั้นจะเป็นยังไงนะครับแต่ต้องยอมรับว่าโค้ชซิโก้แนวทางหรือวิธีการคุมทีมเนี่ยเขาสามารถพานักเตะเวียดนามสู้ในระดับเอเชียได้สนุกจริงๆนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับใน channel ต้องซุยฝากคุณผู้ชมครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ channel ต้องซุยกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ